สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหมอมิกที่ Majista Clinic นะครับ วันนี้หมอจะมาพูดถึง 4 วิธีพิชิตหน้า V กันครับ วิธีที่ 1 นะครับ ก็คือโบท็อกกรามแล้วก็ลิฟต์นะครับ ซึ่งกรามก็คือจะอยู่บริเวณนี้นะ มันจะทำให้หน้าเราดูกว้างแล้วก็ดูเหลี่ยมนะครับ การที่เราฉีดโบท็อกเพื่อลดขนาดกรามมันก็จะทำให้ลบเหลี่ยมตรงบริเวณนี้ทำให้หน้าดูเรียวมากขึ้น บวกกับการลิฟต์นะครับ มันจะทำให้ตรึงผิวทำให้ผิวนี่ดูตึงมากขึ้นและดู V มากขึ้นครับ 2 นะครับ Fat Killer Glow ไขมันเนี่ยมันเป็นส่วนที่ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูกลมนะครับ เพราะฉะนั้นการกำจัดไขมันส่วนเกินออกโดยใช้ Fat Killer Glow เนี่ยก็จะทำให้หน้าของเราดูเล็กลง เห็นกรอบหน้าชัดขึ้น จะทำให้หน้าเราดู V ขึ้นครับ 3 ครับ ยกกระชับด้วยไฮฟูนะครับ ปกติแล้วถ้าผิวหน้าที่หย่อนห้อย มันก็จะทำให้รู้สึกว่ามันมีกระเปาะทั้งบริเวณแก้มแล้วก็บริเวณเหนียงนะครับ ซึ่งต่อให้เราหน้าเล็กมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าผิวหนังมันยังห้อยอยู่ มันก็จะยังดูไม่วีครับ เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องยกกระชับมันขึ้นไปนะครับ สุดท้ายที่คนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็คือคนที่มีคางสั้น คางตัด ต่อให้รูปหน้าเล็กแค่ไหนนะครับ มันก็จะยังทำให้ดูกลมแล้วก็ดูไม่วีนะครับ ซึ่งการที่เราเติมคางด้วยการใช้ฟิลเลอร์ มันก็จะสามารถทำให้เราดูหน้าวีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย อย่างไรก็ตามนะครับ เพื่อให้เลือกโปรแกรมได้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคน หมออยากให้คนไข้ทุกคนนะครับเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ ที่ Majista Clinic ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับ